สร้างคอนเทนต์อีกแล้ว นู่น นู่นนู่นเห็นไหมนู่นแตกตั้งแต่นู่น แล้วก็ไหลสะบัดสะบัดสะบัดมา ไหลสะบัดมาเรื่อย มาเรื่อย มาล้มอยู่ตรงนี้ นี่ เศษลูกปืน นี่เศษก้าน สลงสลักอะไรหลุดมาหมด นองพื้นเลย ดูแข้ง โบดิครับ พี่น้อง โอ้โหกระจุย วิ่งมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่แหลก แต่ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี นี่ครับ นี่นะช่วยผมไว้ ทำให้ผมไม่เสียหลักนะครับ ทำให้ผมรอดมาได้ ประคองรถมาได้จนรถหยุดแล้วค่อยล้ม ครับ อารมณ์เหมือน รถที่เขาแข่งในสนามอะครับ เนี่ย มีไว้ครับ มีติดไว้ แพงหน่อยแต่แลกกับชีวิตคุณผมว่ามันคุ้มนะ ผมว่ามันคุ้ม นะครับ ไม่เป็นไร ผมไม่เป็นไรเลย ครับ เครื่องพังอย่างเดียว รถก็ไม่เป็นไร รถก็ไม่เป็นไร เนี่ยดูรอยผมสะบัดมาเนี่ย เนี่ย ไกลไหม น่ะจากนู้นนะ นู่นนะมาเนี่ย ไกลนะ ไกลอยู่นะ ไป เดี๋ยว ประกอบใหม่ ไม่ใช่ปัญหา แค่นี้จิ๊บจิ๊บ